สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับนี่เป็นคลิปพิเศษในหัวข้อราศีไหนจะมีโชคและ ไปเอาเลขที่ไหนดีในงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คงต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับในงวดนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ อย่างละครึ่งเลยนะครับคนที่มีโชคกับคนที่ไม่มีโชคนะครับแล้วราศีที่ซ้อคัดมานะครับก็มีทั้งหมดเจ็ดราศีนะครับซึ่งถามว่า มีความแตกต่างกันมากไหมระหว่างราศีที่มีโชคกับราศีที่ไม่มีโชคมีความแตกต่างกันน้อยมากครับ มีความแตกต่างกันน้อยมากฉะนั้นซอก็มองมองว่ารอบนี้เลขเพจดังจะเข้าหรือไม่นะซอมองอย่างนั้นนะฮะว่าเลขเพจดังจะเข้าหรือไม่อ่ะมาฟังกันเลยนะครับว่าราศีใดบ้างที่จะมีโชค ราศีแรกครับราศีเมษนะครับราศีเมษนี้ถือว่าดูน่ารักน่าลุ้นนะครับในหลายๆมิติ ราศีต่อไปราศีพฤษภ นะครับฉะนั้นราศีพฤษภเนี่ยจริงๆนะครับก็มีกลิ่นไอในเรื่องของโชคลาภมาสักระยะหนึ่งละ ราศีต่อไปครับราศีสิงห์นะครับซึ่งราศีสิงห์เนี่ยซอต้องบอกเลยว่าเต็งจ๋า เต็งจ๋าจริงๆนะครับแล้วรอบรอบรอบที่ผ่านมาซอก็ให้เต็งจ๋า นะฮะฉะนั้นชาวชาวราศีสิงห์รอบนี้ซอก็ยังให้เต็งจ๋าอยู่ ราศีต่อไปครับราศีตุลนะครับอ่าแล้วก็ราศีตุลมันมีความน่าสนใจตรงไหนมันมีความน่าสนใจที่ดาวเจ้าเรือนนั้นมีกำลังด้วยนะอ่ะราศีต่อไปครับราศีพิจิกนะครับซึ่งราศีนี้ค่อนข้างก้ำกึ่งนิดนึงนะครับแต่ซอก็ยังให้อยู่ ราศีต่อไปครับราศีธนูนะครับซึ่งราศีธนูเนี่ยมันมีกลิ่นไอบางกลิ่นไอที่ซอยังชอบใจอยู่ ราศีสุดท้ายครับ ราศีกุมซึ่งเป็นราศีที่ซอให้น้ำหนักที่ค่อนข้างเต็งจ๋าด้วยเช่นกัน นั่นคือทั้งหมดเจ็ดราศีที่มีกลิ่นไอของโชคลาภแต่ซอบอกแล้วนะครับว่า ราศีที่มีโชคกับไม่มีโชคนี่มันก้ำกึ่งกันฉะนั้นราศีที่ซอไม่กล่าวอ้างอาจจะฟุกถูกเลขก็ได้ไหมมีโอกาสนะครับมีโอกาสฉะนั้นเรามาฟังกันต่อว่าแต่ละราศีนั้นไปเอาเลขที่ไหนดี ราศีเมษนะครับเอาจากคนที่อายุน้อยกว่าและหวังดีกับเราครับนะราศีเมษนะฮะราศีพฤษภนะครับเอาทะเบียนรถทะเบียนบ้านเลยฮะและก็เอาที่ทำงานนะฉะนั้นในเรื่องของที่ทำงานซอพูดมาโดยตลอดจะเป็นอ่าเลขอ่าเลขที่บ้านของออฟฟิศนะครับเลขที่อ่าเลขที่บ้านของโรงงานนะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ของออฟฟิศเบอร์โทรศัพท์ของโรงงานที่เป็นเบอร์หลักนะครับเอาสามตัวหลังนะ ราศีเมถุนครับเอาจากคนรอบข้างนะครับนะฮะที่อายุเยอะกว่า นะที่อายุเยอะกว่านะครับสำหรับราศีเมถุนนะครับเอาจากคนรอบข้างเช่นพี่ที่ทำงานนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ข้างๆบ้านนะครับอ่าหรือคนที่รู้จักคุ้นเคยนะครับแล้วเขาได้เลขเด็ดเลขดังมาก็เอามากับเขา ราศีต่อไปคือราศีกรกฎนะครับเอาเลขที่ฝันเลยฮะเอาเลขที่ฝันแล้วเอาจากคนป่วย นะฮะเอาเลขที่ฝันนะครับใครที่ฝันได้เลขอะไรหรือว่ามีเซนส์ว่าชอบเลขตัวนี้จังเลยนะฮะก็ลองดูนะครับ ราศีสิงห์นะครับราศีนี้ไม่ต้องเอาเลขอะไรเยอะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเอาเลขตัวเองเลยครับเอาเลขตัวเองหรือเอาเพศเอาเลขของเพศตรงข้ามก็ยังได้นะครับแล้วขอแถมอีกนิดนึงว่าสิงห์เนี่ย จะมองไปในเรื่องของที่ทำงานก็ยังได้เลยนะนะครับนะอ่ะ ในตรงส่วนของกันนะฮะไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับเลขของอริ นะราศีกันนี้เอาเลขของอรินะครับยิ่งถ้าเป็นอริที่เป็นเพศตรงข้ามนะก็ยิ่งน่าสนใจนะครับอ่ะ ราศีต่อไปนะครับราศีตุลนะครับก็เอาจากคนที่อายุน้อยกว่าที่สนิทสนม นะที่หวังดีกับเราเน้นนะฮะที่หวังดีกับเรานะครับคนที่อายุน้อยกว่าแล้วหวังดีกับเราเขาได้เลขอะไรมานะครับโอ้ยพี่ซื้ออันนี้ไว้หน่อยพี่หนูได้เลขอันนั้นมาอะไรประมาณนี้ นะครับราศีพิจิกนะครับก็รถบ้านเลยฮะรถบ้านเลยนะครับแล้วก็ที่ทำงานด้วยนะครับรถบ้านและที่ทำงาน ราศีต่อไปนะครับราศีธนูนะครับก็เอาจากคนรอบข้างนะครับก็จะเป็นคนอายุมากกว่าน้อยกว่าได้หมดนะครับได้หมดนะนะครับคนรอบข้างนะครับ ราศีต่อไปนะครับราศีมังกรนะครับเอาเลขตัวเองหรือเอาเลขที่ฝันก็ได้ นะฮะเอาเลขตัวเองหรือเอาเลขที่ฝันก็ได้นะครับก็ดูน่าสนใจดีนะครับ ราศีกุมนะครับก็เอาเลขตัวเองเลยฮะเอาเลขตัวเองหรือเอาเลขจากเพศตรงข้ามก็ได้ นะครับเอาเลขตัวเองหรือเอาเลขจากเพศตรงข้ามก็ได้นะครับหรือจะมองไปในเรื่องของทะเบียนรถทะเบียนบ้านนะครับจะของตัวเองก็ดีหรือของแฟนก็ดีนะครับหรือของเพศตรงข้ามนะครับอ่าอาจจะเน้นแฟนนิดหนึ่งนะ ราศีมีนนะครับก็เอาเลขจากอริเลยนะฮะเอาเลขจากอริเพราะว่าดาวอริของชาวราศีมีนนั้นมีกำลังในดวงชะตาตนฉะนั้นนะครับถ้าเอาเลขอรินะครับก็ดูน่ารักน่าลุ้นหรืออาจจะเอาเลขของคนป่วยก็ได้นะนะครับฉะนั้นนั่นคือทั้งหมดสิบสองราศีขอให้โชคดี